3 2 1
จริงๆเรามักจะถามตัวเองอยู่เสมอว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตคือความยิ่งใหญ่ ชีวิตคือการเดิมพัน ชีวิตคือการให้สิ่งที่มีความหมายและคุณค่าที่สุด และถ้าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณจะรู้เลยว่าโลกใบนี้ต้อนรับเสมอสำหรับ การใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด แน่นอนผมเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ด้วยความรู้สึกที่ผมอยากจะให้อะไรกับชีวิต ผมจึงใช้ชีวิตในแบบของนักเดินทาง ในแบบของนักเขียน ในแบบของนักผจญภัย และโค้ชหรือครูทางจิตวิญญาณ และแน่นอนการเดินทางจากที่นี่จูนจิตที่กรุงเทพมหานคร บนกลางเวหา สู่ เอเวอเรสต์บนเทือกเขาหิมาลัย ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ซึ่งสูงที่สุดในโลกบน ภูเขาสูงเสียดฟ้า ผมจะพาพวกเรานักเรียน jumping หิมาลัย jumping เอเวอเรสต์ไปจูนจิตที่นั่น และนี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตและการเดินทางของผมครับ คุณเชื่อไหมว่าคุณเปลี่ยนชีวิตได้ คุณเชื่อไหมว่าชีวิตเป็นของคุณ และคุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถที่จะให้อะไรกับชีวิตได้อย่างที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง เอาขออีกรอบหนึ่งเดินเข้าไปอีกที